พบกันในคลิปกับ BKK Smart Car Thailand ที่เอโทมาดีฟนะครับ วันนี้ส่งงานตัว CRV Gen สาม นะครับ คันนี้มาติดตั้งจอ Android นะครับ เป็น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ พร้อมกับ ระบบเล่นซิมนะครับ มีซิมแล้วก็มี memory ให้เก็บไว้ในเบาะด้านข้าง ตัวนี้สามารถใส่ซิมได้นะครับ พร้อมกับระบบตัว Keyless Go Walk Away นะครับ ผมก็จะได้รีโมทสองตัวหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นตรงรุ่นของตัว Honda รีโมทสามารถทำงานอิสระขณะที่เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ อันนี้รถเปิดอยู่ สามารถล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้นะครับ รีโมทสามารถสั่งสตาร์ทในระยะไกลประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับผม คันนี้ติดตั้งปุ่มเป็นปุ่มด้านนอกนะครับผม ส่วนฝา cover นี้เรามีปิดฝา cover ปิดไว้ให้นะครับ ก็ปุ่มด้านนอกก็ทำให้ใช้งานได้อิสระขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูฟังก์ชันการสั่งสตาร์ทระยะไกลกันนะครับผม ผมดับเครื่องก่อน ดับเครื่องแค่นี้นะครับ ก็สั่งล็อกจากภายนอกล็อกก็จะมีเสียงนะครับ เสียงสามารถเปิดได้แล้วก็ปิดได้นะครับ กรณีถ้าเราสั่งสตาร์ทนะครับ สังเกตเวลาผมกดล็อกนะครับผม ระบบไฟ Security จะติดด้วย แล้วก็อาจจะมีกระพริบถี่ทำให้ระบบตัว Central Lock เดิมๆของรถทำงานได้ถูกต้องตามปกติ เราไม่ได้ตัดระบบเดิมทิ้งของรถไปนะครับผม เห็นไหมครับ จะกระพริบแปลกๆ ถ้ามีการเปิดประตูเมื่อไหร่ ระบบก็จะ มีเสียงแตรร้องทันทีนะครับ นั่นคือระบบกันขโมยเดิมนะครับ พร้อมกับกันขโมยใหม่ที่มีกันขโมยซ้อนสองตัวนะครับ เวลาการสั่งสตาร์ทก็ สามารถสั่งสตาร์ทผ่านรีโมทก็คือกดล็อกค้าง สามถึงห้า วินาที ครับผมรถจะสตาร์ทอัตโนมัติให้แล้วก็เปิดแอร์ให้กรณีถ้าเราไม่ได้ปิดแอร์นะครับผม ใช้งานง่ายได้สะดวกสบายครับคันนี้มาพร้อมกับเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่ด้วยนะครับผมเพราะว่าระบบเดิมเขาจะไม่มีตัว multifunction ในการ control เครื่องเสียงนะครับอ่าก็เปลี่ยนพวงมาลัยใหม่เพิ่มเสียงลดเสียง forward reverse แล้วก็โหมดแล้วก็อ่ารับเสียงกับวางหูอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับผมใช้งานง่ายได้สะดวกสบายขึ้นนะครับผมที่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมลากันด้วย CRV Gen สาม สวัสดีครับ